สวัสดีครับ นี่คือ ผีเสื้อตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่จริงๆเลย น่าจะผัดเผ็ดกินได้นะเออสุดยอดจริงๆเลยครับ หาดูยากนะครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ เท่าฝ่ามือผมเลยนะครับ มันไม่หนีด้วยครับ มันไม่กลัวอะไรเลย
เอฟคิวสองที่รอบสอง
มันไม่กลัวอะไรเลยครับ ดูนะครับท่านผู้ชม
สองพี่ งานห้องคิวคิวละ
โอ้เสียงเข้ากล้องหมดเลย ไม่ไหวแล้วเสียงวอ เออนะครับ ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ มันไม่หนีไปไหนเลยครับท่านผู้ชม สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆเลย ผีเสื้อตัวใหญ่นะครับ ผีเสื้อตัวใหญ่ครับ อืม เออสงสัยไม่สบายกินหญ้า สงสัยไม่สบายกินหญ้าอ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ คลิปแบบไร้สาระ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ